สวัสดีครับ ร้านทรัพย์ โสภณเจริญยนต์ จังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้มีคูโบต้า rt140 plus รุ่นซุปเปอร์วาวมานำเสนอ เครื่องพร้อมใช้งาน พร้อมรับประกันหลังการขายให้ 1 เดือนเต็ม ในราคา 35,900 บาท 35,900 บาท ราคานี้รับเองหน้าร้าน ทางเรามีส่วนลดให้ จัดส่งได้ทั่วไทย มีค่าจัดส่งเริ่มต้นที่ 1,000 บาท ถึง 2,000 บาท มาฟังเสียงพร้อมกันครับ สนใจติดต่อ 098 362 8238 ย้ำ 098 362 8238 สวัสดีครับ